มาเจ้า ต๋ำส้มเจ้า ลำขนาด มากิ๋นนะเจ้า มากิ๋นเร็วเร็วเร็ว วันนี้บ่มีผักนักเจ้า มีก้าโหระพากับต้นหอม บ่มีผัก บ่ได้แวะซื้อ ลำเหมือนเก่าเจ้า กุ้งเจ้า ไข่นักขนาดเจ้า เอาละ ไข่มันนักเจ้า กุ้งตึงตั๋วนี้ฮุกก่อนมันจะชอบส่วนไหนมาก มากสุดเจ้า แต่ว่าหัวมันมันเจ้า หัวมันลำ เนาะ พอละ หัวมันดีขนาดเจ้า จุ่มๆ ลำลำ มันก็ข้าวเหนียว ยิ้มไป มันก็ผักตำเจ้า มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า ถ้าใผอยู่ใก้ๆ แถวนี้แวะมาแอ่วหากั๋นได้นะเจ้า น่าลำขนาดเจ้า ล้างก่อนนะ ต๋ำส้มก็มาเจ้า บรรยากาศดี ลมมันจะมาตลอดเจ้า ลมเย็นมาตลอดเลย
แต่กุ้งเราจะไหม้แล้ว
ไปดูกุ้ง ไปดูกุ้งก่อน เดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยวมันไหม้เจ้า ลำก่อเจ้ามนตรี
แซ่บ
อือหือ เมียต๋ำลอ ลำก็ต้อง บ่ลำก็ต้องบอกว่าลำ ลำก็ต้องบอกว่าลำเนาะ ถ้าบ่ลำนี่โดน
เอาเลย
แหม ลำขนาดอะเนาะ ลำก่อเจ้า
แซ่บขนาด
<laughs> ลำขนาดเจ้า เสียดายบ่ได้ซื้อผักมานักๆ เจ้า ตี้จริงเฮากิ๋นกับผักนักๆ อะ มันจะลำเนาะ อันนี้มีผักแค่สองอย่างเอง โอ้โห คุ้ย <laughs> คุ้ย คุ้ยน้ำจิ้ม ปะโธ่ พอเปิ้นกิ๋นแล้วเจ้า เหมือนจะลำขนาดอะ กิ๋นแบบนี้เนาะ บรรยากาศมันได้เด้อเจ้า แม่ว่านะ เนี่ย บรรยากาศมันเป๋นแบบบ้านเฮาเลยเจ้า เป๋นต๋ามไฮ่ต๋ามสวนเจ้า เนี่ย ม่วนดี แต่ฝั่งแต่แหมตางปู๊นนะเจ้า มันก็จะเป๋นคลองเหมือนกั๋นเจ้า จะเป๋นแบบ เป๋นหลุม หลุมตี้เปิ้นใจ๊เลี้ยงปูเลี้ยงป๋าเจ้า แต่อันนี้มันแห้ง อันนี้มันแห้งไปแล้วเจ้า เนาะ ม่วนเนาะ เหมือนแพะบ้านเฮาอะเจ้า ปะโธ่ ต๋าแซ่บเนาะ เป๋นต๋าแซ่บเนาะ
แซ่บขนาด
<laughs> แซ่บขนาด บรรยากาศ รถก็ผ่านไปผ่านมาเจ้า <laughs> รถผ่านไปก็ผ่อ ผ่านมาก็ผ่อ <laughs> เปิ้นมีก็คนเหลียวผ่อเจ้าตะเกียะ เปิ้นเหว่า โอ้ สองผัวเมียนี่หยังกั๋นน้อยเนาะ ถ้าเปิ้นจอดถามนี่จะบอกว่า โอ้ ก้าอยู่บ้านนี่เนาะ มาซอกกิ๋นข้าวอันตังนอกดีกว่านี่เนาะเจ้า เนี่ย ใผบ่เกยหันก็ผ่อหื้อเน่อ กิ๋นข้าวนอกบ้านเจ้า เอาลองกิ๋นสิจะลำจะลำว่า นะเจ้า ใผอยากกิ๋นก็ตามมานะเจ้า เหลือนักขนาดเจ้า กุ้งซื้อมา 1 กิโลเจ้า ยังเหลือตี้เต๋าก็มีเน่อเจ้าเนี่ย อันนี้เหลือตี้เต๋าเจ้า วันนี้แหม่มก็จบคลิปเท่านี้นะเจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าหยังฮือแหม่มฝากติดตามตวยนะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหม่มตวยนะเจ้า เดี๋ยวแหม่มจะปาไปตี้ไหนก็ติดตามได้เลยนะเจ้า หวัดดีเจ้า